ใช่ค่ะได้รับเครื่องเลยนะพอสั่งซื้อเสร็จถึงรอที่บ้านได้เลยประมาณ สองถึงสาม วันก็ได้รับเครื่องเลยนะแล้วก็ตอนรับเครื่องก็ไม่ต้องเสียเงินอะไรเลยคือรับเครื่องได้เลยจ้ะแล้วก็ไปผ่อนชำระบัตรเครดิตได้เลยค่ะนะสิบเดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะไม่มีบวกเพิ่มสำหรับคุณพี่ท่านไหนหรือคุณน้องท่านไหนที่กำลังตามหาเครื่อง refurbish ที่คุณภาพดีๆไม่ใช่ยัดไส้หรือว่าเป็นเหมือนในคลิปที่แบบพอชำแหละออกมาแล้วแบบยัดไส้เป็นเครื่องยำมาเป็นเครื่องแบบรอยซ่อมมาประมาณนี้นะแนะนำร้านนี้เลยค่ะนะสังเกตไหมคะที่ดำๆตรงนี้อ่ะมันจะเขียนว่าแบรนด์ดังรถแรงซึ่งการันตีจาก TikTok ว่าเป็นแบรนด์ดังรถแรงคือเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะนะสามารถเข้าไปดูไลฟ์สดเขาได้นี่เห็นไหมมันคือสถานะไลฟ์สดอยู่นี่เห็นปะ นี่ เห็นไหมนี่ มีร้านจริงด้วยนี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมเขามีร้านด้วย ก็คือมีหน้าร้านสามารถเช็คที่ไปที่มาได้ว่าเป็นเครื่อง refurbish ที่ได้มาตรฐานไม่ใช่แบบเช็คมาไม่ได้อะไรขายมาจากไหนคนในขายอะไรขายแล้วแบบเครื่องยำมาเครื่องแบบนู่นนี่นั่นมาอย่างที่เป็นข่าวนะประมาณนี้นะเออนะเวลาเราเลือกซื้อเครื่อง refurbish เราต้องมีความฉลาดในการสั่งซื้อประมาณนี้นะเออนะไม่ใช่แบบมีเงินแล้วแบบเออซื้อหมดอะไรหมดเราต้องเช็คก่อนว่าแบบนะที่มาที่ไปยังไงคนขายคนจำหน่ายประมาณนี้มีประกันกี่ปีประมาณนี้เธอเราต้องเช็คให้หมดเลยประมาณนี้นะเออทางร้านเขารับประกันให้หนึ่งปีเต็มเลยค่ะนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสินค้ามีปัญหาสามารถคืนเงินได้ถึงเจ็ดวันเลยค่ะนะก็คือภายในเจ็ดวันคือคืนเงินได้เลยค่ะถ้าเกิดสินค้ามีตำหนิหรือว่าไม่ตรงปกเธอนะเพราะว่าทางแพลตฟอร์ม TikTok เขาการันตีได้แล้วว่าเป็นเด็กดอก เขาการันตีให้แล้วว่าเป็นแบรนด์ดังรถแรงเธอนะนี่นะคะนะนี่ลองไปดูของเขาเห็นไหมร้านเขาคือแบบมีป้ายดังหมดเลยเห็นปะนี่การันตีด้วย TikTok เลยเธอไม่ใช่กระดูกกระลานะเธอประมาณนี้เธอนะเราเสียเงินหลักหมื่นเธอเราต้องเลือกเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเธอนะถึงว่าเราจะเป็นแบบระดับรากหญ้าคือแบบอาจไม่ใช่แบบของที่ดีมากประมาณนี้เธอแต่ว่าเราก็ต้องฉลาดในการสั่งซื้อเธอนะ ของดีของถูกก็มีอยู่แต่ว่าเราต้องเลือกให้ดีประมาณนี้นะเออนะโอเคปะถึงเสร็จเธอผ่อนสิบเดือนเธอสำหรับท่านผู้ปกครองแบบอยากซื้อให้ลูกหลานประมาณนี้นะเออนะซื้ออุปกรณ์พวกนี้เธอทำให้ลูกหลานมีกำลังใจในการเรียนหนังสือนะมีอุปกรณ์ในทำให้ความสะดวกในการแบบเรียนรู้เพิ่มขึ้นประมาณนี้นะโอ้ประมาณนี้คุณพี่ลองคิดดูแล้วกันแล้วก็แบบนะเอาไปต่อยอดได้คุณพี่ค่ะเพราะว่าน้องคือแบบแรงอยู่สามารถอัพ iOS ได้นะจ๊ะ สิบแปดจุดห้า ค่ะนะถึงเสร็จอนาคตสามารถใช้ได้นานถึงแค่ไหนนะอ่ะขั้นต่ำก็ประมาณห้าปีนะคะนะใช้ได้ยาวๆเลยสามารถโหลดแอปได้ธนาคารได้อะไรได้ประมาณห้าปีประมาณนี้นะคะนะเธอคุ้มอยู่ในราคาเรทนี้เธอนะถึงเสร็จเธอเธอเอาไปต่อยอดถูกปะถึงเสร็จเธอได้ยอดมาเธอก็ turn ไปเลยถึงเสร็จก่อนจากนั้นถึงเสร็จเธอก็อัพรุ่นใหม่ประมาณนี้เลิศไหมอะไรเลิศไม่เลิศเธอฉันบอกนี่เลิศมากถึงเสร็จเอาไว้ทำงานเธอนะสำหรับสายคอนเทนต์เธอดูกล้องนี่วิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ frame rate อืมความชัดแจ๋วประมาณนี้ถึงเสร็จเธออืมเธอนะบอกเลยว่าถ่ายของคือน่าซื้อขึ้นแน่นอนบอกเลยนะเออเอาไปขายของเอาไปถ่ายคลิปเอาไปทำคอนเทนต์คือจึ้งเวอร์ถึงเสร็จสายไลฟ์สดเธอกล้องหน้า Full เอช ดี หกสิบ frame rate เธอนี่ ฉันบอกเลยว่าชัดแน่นอนประมาณนี้เธออ่ะ ชัดไม่ชัดลองดูแล้วกันเธอ นั่นแหละลองคิดดูแล้วกันเธอถึงแบบระบบ iOS คือเสถียรอยู่แล้วประมาณนี้เธอถึงเสร็จเธอนี่การแบบเปิดแอปนู่นนี่นั่นอืม อืมเห็นไหมเปิดแอปนู่นนี่นั่นประมาณนี้ถึงเสร็จอืม อืมอืม เธอฉันใช้ iPhone สิบหก อยู่เธอไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยประมาณนี้นะเออต่างกันนิดเดียวประมาณนี้เธอจริงๆเธอแต่เธอลองคิดดูแล้วกันนะว่าคุ้มไม่คุ้มนะนะศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนเธอถึงเสร็จได้เครื่องใหม่เครื่อง refurbish เครื่องใหม่เธอใครที่แบบกำลังลังเลอยู่ว่าแบบจะซื้อมือสองหรือว่าจะซื้อ refurbish เธอลองคิดดูดีๆขั้นต่ำถ้ามือสองเธอผ่านอะไรมากี่ปีแล้วลองคิดดูว่า เอ็กซ์ อาร์ ออกมากี่ปีแล้วเธอถึงเสร็จอืมถึงเสร็จขั้นสูงเลยนะประกันหนึ่งเดือนเครื่องมือสองถึงเสร็จอุปกรณ์ก็ไม่ครบถึงเสร็จมีแจ้งจอถึงเสร็จเปลี่ยนอะไรมาแจ้งชิ้นส่วนไม่ใช่มาตรฐานประมาณนี้เธอมันมีนะเธอถ้าเกิดว่าสายสายแบบ iOS คือรู้ใช่ไหมเกิดถ้าเกิดเปลี่ยนจอใช่ไหมถึงเสร็จเธอแจ้งจอแจ้งแบตแจ้งกล้องแจ้งนู่นแจ้งนี่แจ้งอะไรเธอเดี๋ยวนี้เธอบอกเลยนะพิสูจน์ง่ายมากเธอเออถึงเสร็จเธอเครื่อง refurbish เธอประกันหนึ่งปีถึงเสร็จเธอไม่ถูกใจหรือว่าเครื่องแบบไม่เครื่องแบบไม่ดีเธอคืนเงินได้เจ็ดวันเธอถึงเสร็จประกันหนึ่งปีถึงเสร็จเธอสินค้ามีปัญหาเธอประกันหนึ่งปีเธอคิดดูหนึ่งปีกับหนึ่งเดือนต่างกันเยอะนะเธอนะเธอถึงราคาเธอไม่ต่างกันเยอะเท่าไหร่เธอเครื่องมือสองกับเครื่อง refurbish เธอถึงเสร็จเธอเครื่องใหม่แกะกล่องเธอถึงได้มาตรฐานด้วยเธอถึงเสร็จ TikTok คือแบบ เธอแบรนด์รถแรงเธอการันตีให้แล้วถึงเสร็จเธอร้านคนไทยขายถึงเสร็จมีหน้าร้านจุดพับ มีอะไรที่แบบไม่พิสูจน์ได้ประมาณนี้เธอลองคิดดูมีทั้งแบบที่ไปที่มาประมาณนี้เธอลองคิดดูแล้วกันนะเครื่องแรงขนาดนี้เครื่องใหม่ขนาดนี้ราคา rate นี้ศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนเธอเธอจะเอามือสองอีกหรอฉันงงเธอบอกเลยนะเอออะคิดดูแล้วกันแล้วแต่คนชอบประมาณนี้นะเออจบ